ข้อ สี่ การแบ่งครึ่งมุมที่กำหนดให้นะคะ โจทย์จะกำหนดมุมให้ดังรูปนะคะ ในที่นี้เป็นมุม เอ บี ซี แล้วเราก็จะทำหน้าที่ในการแบ่งครึ่งโดยใช้วงเวียน
ในที่นี้ใช้วงเวียนในการแบ่งครึ่ง เราก็วางเข็มไว้ที่จุด B นะคะ ให้ B เป็นจุดศูนย์กลาง แล้วเราก็ลาก กลางวงเวียนให้มีรัศมีกว้างพอสมควร ตรงความกว้างตรงนี้เรียกว่ารัศมีนะคะ แล้วเราก็ลากเส้นโค้ง ตรงนี้ให้เป็น D กับ E แล้วเราก็กางวงเวียน กว้างพอสมควร ลากเส้นโค้ง นะคะ ให้เข็มอยู่ที่จุด E แล้วก็ ความกว้างเท่ากันกับเมื่อตะกี้นี้ แล้วให้เข็มอยู่ที่จุด D แล้วเราก็ลากเส้นตัด ตรงนี้ให้เป็นจุด F จุดนี้นะคะ แล้วเราก็ลากเส้นจาก B ไปที่ F ได้เป็นรังสี บี เอฟ เนี่ย จะแบ่งครึ่งมุม A B C ได้พอดี
เด็กๆลองไปทำซ้ำหลายๆรอบจนจำได้นะคะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ